KONDOSAN.
พระอาทิตย์หายไปอยู่หลังเมฆสีเทา และฝนก็ตกหนักมาก แพะช่างฝันมองไปนอกหน้าต่าง ช่างน่าเบื่อ เขาหยิบกล่องออกมาจากตู้เสื้อผ้าและนั่งลงกับพื้นเพื่อวางรูปเก่าๆลง
อืม ฮะ อืม <laughs> ตอนเด็กๆฉันน่ารักจังเลยอ่ะ ฮ่าๆฉันบีบจมูกอัจฉริยะด้วยเราถ่ายรูปนี้ตอนวันเกิดของแม่ฉันนี่นะ โอ้ โอ้ เค้กก้อนเนี้ยมันสวยเป็นบ้าเลยนะเนี่ย แล้วนี่ฉันจำไม่ได้ฮะ อัจฉริยะ อัจฉริยะ
มีอะไรช่างฝัน
เราถ่ายรูปนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะฮะฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ
ขอดูหน่อยสิ
อืม
อืมฉันหวังว่าจะจำวันนั้นไม่ได้นะ เรากลัวกันมากเลย นายทำให้เราตกใจมาก
โอ้ทำไมกันเหรอฉันไม่เคยอยากให้นายตกใจเลยนะ
ไม่ต้องหงุดหงิดช่างฝัน ตอนนั้นเรายังเด็กมาก และนายไม่ได้ตั้งใจทำด้วยนะ นายหลงทางอยู่ในป่าน่ะ และทุกคนในไร่ก็ออกตามหานายกัน1 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็เจอนายนอนอยู่ใต้ต้นไม้ รูปนี้ก็ถ่ายวันนั้นนั่นแหละ
ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะฉันอยากจะจำได้จังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
จากนั้นกระรอกก็โผล่มาที่มุมของขอบหน้าต่าง
นายอยากจะจำได้เหรอ ฉันด้วยนะ
อืม เธอก็ลืมความทรงจำวัยเด็กไปเหมือนกันอย่างนั้นเหรอกระรอก
มีคนมาเคาะที่ประตู ฉันจะไปดูหน่อยนะ
ไม่ ฉันลืมว่าฉันวางของกินไว้ไหน ฉันลืมตลอดเลย
มีคนพูดถึงของกิน
อ้าวหมาป่าเองหรอกเหรอนั่นนายเองเหรอ
ยินดีต้อนรับหมาป่า
ขอบคุณ นายกำลังพูดถึงของกินไหนล่ะมีให้ฉันด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนรัก ไม่มีของกิน ฉันชอบลืมว่าเก็บของกินไว้ที่ไหน และนั่นล่ะเป็นปัญหา
<laughs> ไม่ใช่ฉันหรอก <laughs> อาหารทั้งหมดซ่อนอยู่ในท้องของฉันนะฉันไม่เคยลืมที่ของมันหรอกนะ
อืม ไม่ตลกนะหมาป่า ฉันหงุดหงิดจริงๆ เพราะว่าในหน้าหนาวมันทำให้ฉันลำบากอะ
นี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะกระรอกฉันจะช่วยจำว่านายซ่อนของกินเอาไว้ที่ไหน
ยังไง
นี่ไงเล่าเราจะถ่ายรูปสถานที่ที่นายซ่อนของกินเอาไว้ไง
ความคิดแจ่มแจ๋ว ขอบคุณเพื่อนรัก อ๋อ
เยี่ยมไปเลยล่ะแปลว่านายเก็บของกินแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้แบบนี้มันง่ายกว่าที่ฉันคิดอีก
เร็วเข้าไปเถอะ
กระรอกและแพะช่างฝันเดินเข้าไปในป่า กระรอกรวบรวมอาหารมากพอสำหรับทั้งฤดูหนาว แพะช่างฝันถ่ายรูปสถานที่ซ่อนแต่ละที่เอาไว้
ใส่ไว้ตรงนี้หน่อยนึง นายถ่ายรูปหรือยัง ขอโพสต์หน่อยอะ
ถ่ายแล้วนะ ยิ้มหน่อย เรียบร้อย นี่มันน่าจะพอแล้วนะ นายจะไม่ลืมว่าเก็บอาหารไว้ที่ไหนอีกยังไงล่ะ
โอ้โอ้ฉันมีความสุขมากเลย มันมีความหมายกับฉันมากๆอ่ะ ช่างฝัน ฉันจะไม่มีวันลืมเลยล่ะ
ไม่ต้องตามหาของกินตอนหน้าหนาวต่อไปอีกแล้วนะ
อืม
ฮ่า
อะ
ฮ่าขอฉันนะ
ไอ้หมาป่าอย่านะ
ฮะ
ฮะ
ของกินเป็นของฉันทั้งหมดเลยทั้งหมด
โอ้โหหมาป่าเอ้ยพอเป็นเรื่องของกินน่ะเขาก็ทำได้ทุกอย่างเลยเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นแบบนี้
ความพยายามเราสูญเปล่าอะฉันสะสมของกินตั้งเยอะแต่ตอนนี้ไม่เหลือเลยอ่ะ
งั้นเราจะถ่ายรูปใหม่ตอนสุดสัปดาห์ก็แล้วกันนะฉันน่ะต้องซื้อฟิล์มใส่กล้องใหม่ก่อนนะตอนนี้น่ะมันหมด
อืม
เกิดอะไรขึ้นเหรอโกรธอะไรเหรอ
กระรอกอะจำไม่ได้ว่าเธอซ่อนอาหารเอาไว้ที่ไหนน่ะสิวันนี้เราก็เลยเข้าไปในป่าเพื่อถ่ายรูปสถานที่ซ่อนอาหารเอาไว้ไงเล่า
อืม
โอ้ฉลาดจังเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าหมาป่าขโมยรูปที่เราถ่ายแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
ดีจังฮะ
อะไรนะ ดีเหรอนายพูดอะไรเนี่ยอัจฉริยะ
ฉันหมายถึงมันไม่ดีที่หมาป่าขโมยรูปไปนะแต่ว่าเขาต้องประหลาดใจเมื่อเขาขุดหาอาหารเพราะว่าเขาไม่กินผลเฮเซลนัทและมันดีที่กระรอกลืมที่ที่เธอฝังอาหารเอาไว้เพราะว่าถั่วพวกนั้นจะกลายเป็นต้นไม้ใหม่ในป่ายังไงล่ะ
ว้าวต้นไม้ทั้งหมดตรงนั้นมาจากกระรอกลืมเฮเซลนัทที่ฝังเอาไว้นี่เองเหรอ
โอ้ฉันไม่เคยรู้เลยอะว่าฉันทำเรื่องดีๆไว้ด้วยแฮะ
<laughs> งั้นมันก็แปลว่าการลืมบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
โอ้แย่แล้วล่ะฉันต้องไปรับน้องชายฉันที่โรงเรียนแล้วอ่ะ ดูสิฉันลืมเรื่องนั้นไปเลยบาย
ไว้เจอกันนะกระรอก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฉันสงสัยจังเลยว่าหมาป่าจะทำยังไงตอนขุดทุกอย่างออกมาจากที่ซ่อนน่ะเขาอาจจะโมโหแล้วก็สับสนด้วยนะฉันคิดว่า
<laughs> ยอมรับซะ <laughs> แผนของช่างฝันใช้ได้กับฉันเลยนะเนี่ย <laughs> ฉันจะกินทุกอย่างเลย <laughs> ขณะที่พวกเขาหาอาหารตลอดหน้าหนาว <laughs> เสร็จฉัน <laughs> นี่อะไรเนี่ย เฮเซลนัทเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮเซลนัทอีกแล้ว เอ้ย แต่หมาป่าไม่กินเฮเซลนัท ที่ลงแรงไปไม่ได้อะไรเลย <laughs> จะโดนหลอกเนื้อล่ะ เนื้ออยู่ไหนมีทบอลพาสต้าข้าวไข่
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ